พี่น้องสวัสดีป้องปายเด้อค่ะ มาค่ะ มา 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 เขาเจ้าเอาปลาแดกมาให้กินจ้า ปลาแดกบักม่วง ตายอึดตายอยากมาแต่ไสผู้เจ้านี่บ้านนี่ โอ้ย ตาย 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 พุ้นนะจ้า
มันแซ่บโพดแซ่บโพด
สีกนะจ้า สีก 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 สีกละ สีก สีกดู เร็ว สีก
เลียฮอดนิ้ว
เออ เออ สีกละ สีก สีก สีก
เจ้าหนามาเห็นเบิ่ง
เอ้ย มันสิเป็นหยัง
ว่าคุณเตี้ย
เอาใส่ปากคำใหญ่ๆ คำใหญ่แซ่บหลาย โอ้ย พี่น้องป้องปายเอ้ย กินปลาแดกนู่นนี่ กินฮอดผัวยาวๆ ซั่น นางหนึ่งว่า อีหยังนะ
ไข่มัน ไข่ปลา
ติ เออ ไข่ โอ้ ตาย เป็นตาแซ่บคัก ตาแซ่บแน่เนาะ บักขาม บักม่วงจ้า
ไปแล้วเนาะ
ไข่มันน่ะ ไข่กะสีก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  พุ้นน่ะ มีแต่พวกเก๋ๆ ทั้งหลาย เขาเจ้าไปหาเก็บเห็ดมาจ้า บ่ได้จักเม็ด
เก็บบ้านเจ้าบ่ เก็บบ้านได้หรือว่าที่นี่เห็ด
ผักตุ้งผักติ้วก็บ่มีจ้า มีแต่ปลาแดกนี่ล่ะ เอากินเข้าไป บักม่วงก็
จ้ำแจ่วอันไข่ปลาแซ่บ
เออ อ่ะ
จ้ำไข่ปลาแดก
สีกอยู่นี่ สีกอยู่บ้าน ผัวไปเฮ็ดนาก็คิดฮอดผัวยาวๆ เมียก็คิดฮอดผัว ผัวก็คิดฮอดเมียว่าซั่น โอ้ย ตาย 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 แซ่บ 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 แซ่บ
เนื้อปลาแดกนะ
แดงจึ่งขึ่งจ้า กินข้าวกับปลาแดกจ้า แซ่บ แซ่บจ้า แซ่บ แซ่บ
พุ้นน่ะ ตอนปลาแดกเห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บ
เอาบ่ บ่ เนี่ยมาจ้ำกัน จ้ำน้ำปลา
นี่ปากกานี่
ปลาจ้ำปลา
แล้วเอาปิ้งปลาแดกปลากาแซ่บเด้อ
แม่น